ถ้าคุณเล่นทั้งบนและล่างนะครับ สูตรพิเศษคุณจะถูกทุกวันเลยนะแต่กำไรอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่พอดีว่ามันถูกทุกงวดเลยเห็นไหมย้อนกลับไป 4 งวดเนี่ย ถูกหมดเลยนะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ โอ้น่าทึ่งมากนะครับสำหรับสูตรวายุนะ อันนี้ก็ตรวจการบ้านกัน สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นสแกนหวยลาวฮานอยหวยหุ้นนะครับ ด้วยสูตรจากแอปพลิเคชัน SharkFin โดยปรมาจารย์หนึ่งเดียวนะครับ ใช้ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 เมษายน 2568 นะ คือต้องบอกไว้ก่อนนะสาวกหวยลาวสำหรับงวดนี้เนี่ยไม่มีสูตรเดินนะครับ <laughs> เราเป็นสูตรที่บอกได้ว่าสูตรเราจะไม่เดินนะครับ คืออย่าเพิ่งไปเล่น ก็คือจะบอกว่าอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับ มันจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ที่เขาแบบเขาใบ้กันทุกงวดเลยเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรมันเดินหรือเปล่านะ ฉะนั้นอันไหนมันไม่เดินเราก็จะไม่บอกหรือไม่แนะนำให้เล่นนะครับ จริงหวยรัฐบาลก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีการบอกว่าหวยรัฐบาลมันเดินช่วงนี้ก็เลยถูกกันเนี่ยยาวๆมาเลยหลายงวดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรวจการบ้านกันนะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะ หวยรัฐบาลเนี่ยก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็คืองวดวันที่16เนาะนะงวดที่16เนี่ยนะครับ จริงๆไม่ใช่เฉพาะงวดวันที่16ก็คือผ่านมาเรียกได้ว่า16เนี่ยถูกนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยดูได้นะครับเนี่ย2ตัวล่างก็ถูกนะครับ ย้อนกลับไป4งวดเนี่ยถูกหมดเลยนะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ โอ้น่าทึ่งมากนะครับสำหรับสูตรวายุนะ อันนี้ก็ตรวจการบ้านกัน ส่วนใครนะฮะที่อยากจะเล่นหวยอื่นนะครับ ที่เป็นซูเปอร์ VIP ก็กดซื้อแพ็กเกจตรงนี้นะฮะแล้วก็กดเลือกซูเปอร์ VIP นะแบบ1เดือนนะหรือ30วันหรือว่า90วันแบบนี้ก็ได้นะ กดไปแล้วก็อาจจะสแกน QR code แล้วก็จะใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งพวกหวยรายวันนะ หวยหุ้น หวยฮานอย หวยลาวอะไรพวกนี้ก็จะมีให้ดูแบบเยอะมากเลยนะครับ ดูคู่มือได้นะ คุณไปกดดูคู่มือการใช้งานที่เป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ นี่กดตรงนี้ แล้วมันจะไปที่ YouTube นะครับ ให้ดูวิดีโอสอนการใช้งานนะ แล้วก็เราก็ไปดูกันเลยนะหวยรัฐบาลตรวจการบ้านไปแล้วก็คือถูกกันยับยับนะครับกำไรกันฉ่ำๆก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับงวดสงกรานต์ที่ผ่านมานะ ทีนี้อย่างที่บอก หวยลาวเนี่ยมันมีหยุดเดินไปหลายงวดเหมือนกันนะแต่ก็ มันก็เดินแบบไม่ตรงมาสัก เอาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับหวย สำหรับสูตรวายุนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ครับมันยังมีสูตรอื่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าสูตรอื่นก็ไม่เดินเหมือนกัน สูตรพิเศษก็ไม่เดินนะ อ๋อดูสิ สูตรโบราณก็ มีนิดๆหน่อยๆนะครับโอ้ไม่เดินเลยนะฮะฉะนั้น ไม่เดินก็อย่าไปเล่นมันนะครับไปดูอย่างอื่นดีกว่า ที่ดูปังๆนะครับในช่วงนี้นะก็จะมีสูตรหวยฮานอยนะครับฮานอยล่างเนี่ย2ตัวล่างเนี่ยนะครับ สูตรพิเศษนะฮะก็อันนี้เล่นได้นะตามได้นะครับก็ประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถูกพอสมควรนะครับ3งวดนะฮะ แล้วก็ นอยพิเศษโอ้อันนี้ดีอันนี้นอยพิเศษเนี่ยดี นะครับสูตรพิเศษนะใช้ได้ทั้งบนและก็ล่าง เลย อย่างนี้ ถ้าคุณเล่นทั้งบนและล่างนะครับสูตรพิเศษคุณจะถูกทุกวันเลย นะแต่กำไรอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่พอดีว่ามันถูกทุกงวดเลยเห็นไหมถ้าเล่น2บนและ2ล่างนะพร้อมๆกันด้วยสูตรพิเศษเหมือนกันเนี่ยนอยพิเศษคุณจะค่อนข้างชนะเยอะนะครับ แต่ถ้าถามว่า อันไหนชนะมากกว่ากัน ก็คิดว่ามันสลับสลับกันนะครับ นะมันสลับสลับกัน ดังนั้นถ้าซื้อทั้งบนถ้าเล่นทั้งบนแล้วก็ล่างมันก็จะ ได้ทั้งคู่เลยนะครับ เอาล่ะต่อไป นอย VIP นะ นอย VIP เนี่ย ก็ล่างเนี่ยใช้วายุนะครับ ล่างเนี่ยนะสองตัวล่างเนี่ยใช้วายุนะวิ่งมาประมาณ แบบ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วนะครับไอ้วายุเนี่ยนะฮะดูสิครับ นะ10 งวดที่ผ่านมาก็ชนะถึง7 งวดนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเราใช้สูตรโบราณ อย่างนี้โอเค ก็ คล้ายๆกันครับ10 งวดที่ผ่านมาก็ชนะ7นะครับดูแบบนี้นะแล้วก็ลาวประตูชัยครับปลายลาวประตูชัย ลาวประตูชัยเนี่ย2ล่างเนี่ยเราใช้วายุ นะครับเดิน แบบนี้ แต่ก็เวลาเดินก็มาติงเกลนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะถูกงวดเว้นงวดนะช่วงนี้นะ แล้วก็ลาวทีวีนะครับ ลาวทีวี2ตัวบนใช้สูตรโบราณนะครับ2ตัวบนนะ แบบนี้ เดินกันช่ำๆเลย10 งวด ชนะ7แพ้3เช่นเดียวกันนะครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์เนี่ย2ตัวบนนะครับใช้ สูตรวายุแต่ต้องเล่นมาติงเกลนะครับเพราะว่าถูกงวดเว้นงวดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอ่ะมันก็พอคาดเดาได้นะครับ <laughs> ทรงแบบนี้นะใครเล่นก็มาติงเกลหรือไม่ก็ แพ้งวดหนึ่งแล้วค่อยเล่นแพ้งวดหนึ่งแล้วค่อยเล่น <laughs> แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็กัมพูชากัมพูชานี่เดินดีมาพักหนึ่งแล้วนะ นานเลยอะกัมพูชานะ2ตัวล่าง สูตรอะไรครับ สูตรพิเศษเนี่ย เรียกได้ว่าเดิน ไม่ในช่วง10งวดที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะแพ้เกิน2งวดนะครับดังนั้นถ้าแพ้ทีละงวดอย่างนี้เราก็ ใช้มาติงเกลทบทุนได้นะฮะ ยังไงแล้วแต่เขาก็เดินดีมาพักหนึ่งแล้วนะ ดูดิ แต่ว่ามันจะมีแบบที่เขาโอ้โหเว้น3งวดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่หลังๆนี่มีตรงนี้เว้น3งวดอยู่ ดอกหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมาก็โอ้โหดูดีมาตลอดเลย แต่คือภาพรวมทั้งหมดเนี่ย60งวดที่ผ่านมาคือถ้าเล่นเรื่อยๆนี่มีกำไรตลอดเลยนะครับไม่ขาดทุนนะ กัมพูชา หวยอะไรวะแม่งเดินมาเป็น2เดือนเลย หวยกัมพูชานี่เขาออกทุกวันนะ ไต้หวันครับอันนี้เป็นหวยหุ้นนะ หุ้นไต้หวันเนี่ย2ตัวล่างเนี่ยเขาใช้สูตรโบราณ ช่วงนี้ก็ เดินคล่องใช้ได้นะครับนะ6 7งวดนะ10งวดชนะ7เช่นเดียวกันนะครับสูตรโบราณนะไต้หวัน ไปดูได้ฮั่งเส็งเช้า ฮั่งเส็งเช้านะครับทั้งบนและล่างเนี่ย เดินสูตรพิเศษนะสูตรพิเศษ สูตรพิเศษ ได้เลย ตามได้นะครับโอ้ถูกแน่นๆอยู่เหมือนกัน ฮั่งเส็งนะแล้วก็รัสเซียครับนะรัสเซีย2ล่างเนี่ยปลายสูตรวายุรัสเซียไม่เดินมาพักหนึ่งแล้วมั้ง โอ้ตอนนี้ก็เดินใช้ได้เหมือนกันนะประมาณ win rate ประมาณสัก 70% นะครับก็คือ7งวดนะ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ หุ้นรัสเซียนะ ต่อมาครับหุ้นเกาหลีครับหุ้นเกาหลีนี่รู้สึกว่าอาจารย์จะติดดาวไว้ให้เลยนะ ดูดิไอ้2ตัวล่างเนี่ยถ้ามันไม่ถูกก็คือไม่ถูกยาวๆเลยนะมันก็คือไม่เดินเลยอ่ะ แต่2ตัวบนเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่า เป็นแผงๆอ่ะนะชอบแบบนี้มากเลย คือแล้วมันสูตรมันเป็นสูตรพิเศษด้วยสูตรพิเศษเลขมันน้อยฉะนั้นมันเดินเป็นแผงอย่างเงี้ยไม่ธรรมดานะปรากฏการณ์นี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลย นะครับถูกแบบ ติดๆกันอย่างเงี้ยสูตรพิเศษปกติจะไม่ถูก เป็นแผงเงี้ยติดดาวเลยนะ3ดาวนะครับ ต่อไปนิเคอิเช้า นิเคอิเช้า 2 ตัวบนก็สูตรพิเศษนะครับ เดินไป นะแล้วก็ นิเคอิบ่าย 2 ตัวบน นิเคอิบ่าย ไปวายุนะครับ วายุ 2 ตัวบนโอเคโอเค ก็เดินแบบ ไม่ได้ แน่นมากนะครับแต่ก็ ใช้ทำมาหากินได้ <laughs> ใช้ทำมาหากินได้ ก็นะ7งวดนะครับในชนะ7งวดใน10งวดก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับกลับมาทำงานกันแล้วก็ขอให้โชคดีนะในช่วงปลาย เดือน เมษายนนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ